ว้าวด่วนด่วนมากมากกิจกรรมใหม่มาประกาศแล้วนะฮะ แจกใหญ่ส่งท้ายเดือนเดือนนี้ พร้อมเปิดทุกโหมดเล่นฟรีทุกฮีโร่วันไหน แจกสกินฟรีรับกล่องชิงสกิน Dimension Breaker และล็อกอินรับสกินฟรีได้เลยทันที ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ และไปดูกันเลย
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม RoV ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูก คุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับการบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมชั้นนำอีกอื่นๆมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Riot Steam บัตร Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No one เรื่องเติมเกม
อย่างแรกนะฮะเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับพี่มาปา Kilopond แต่ด้วยหมีเพนด้าดิโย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 จังเลยฮะ โคตรน่ารักโคตรฮาเลยสำหรับน้องหมีเพนด้าเรานะฮะอย่างแรกเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ยขอประกาศเลยกันแล้วกันนะฮะจากทาง Garena V Thailand ได้ทำการประกาศเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะฮะสำหรับกิจกรรมเซอร์ไพรส์นั่นเองนะฮะยี่สิบสาม จนถึง สามสิบ กรกฎาคม หรือสิ้นเดือนนี้ไม่นับวันที่ สามสิบเอ็ด นะฮะจะมีการแจกใหญ่เปิดให้เล่นทุกโหมดฟรีๆเล่นทุกฮีโร่ฟรีๆด้วย แต่ไอสิ่งพวกนี้ไม่น่าสนใจเท่ากับรายละเอียดที่กำลังจะอธิบายต่อไปนี้
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปกดกันเด้อ
หนึ่ง เปิดให้เล่นทุกโหมดเนี่ยจะเปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม จนถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง เปิดให้เล่นทุกฮีโร่ย้ำนะฮะว่าทุกฮีโร่ จี เอ็ม เป็นคนบอกก็คือวันที่ ยี่สิบแปด จนถึง สามสิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม นะฮะรับกล่องชิงสกิน รับกล่องชิงสกิน Dimension Breaker นะฮะวันที่ ยี่สิบเก้า จนถึง สามสิบ กรกฎาคม ซึ่งกล่องชิงสกินนี้เนี่ยยังไม่มา โดยฉะนั้นไม่มีการคาดการณ์ได้นะว่าไอ้คำว่าชิงสกินเนี่ยได้ไปฟรีๆถาวรหรือได้ไปแล้วเนี่ยแต่มันต้องสุ่มรายวันอะไรพวกนี้เนี่ยพี่ปักไม่การันตีแต่สิ่งที่เราการันตีได้คือสิ้นเดือนแต่ไม่นับ สามสิบเอ็ด นะฮะก็คือล็อกอินรับทันทีสกินใหม่ตัว แพนด้าซูก้านั่นเอง Your Boy ที เจ นั่นเองนะที่ collab นะฮะ skin ถาวรมีเอฟเฟกต์ด้วยนะฮะซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยรับกันง่ายๆเลยนะฮะแค่เข้าไปล็อกอิน ซึ่งกิจกรรมได้ทำการสรุปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม จนถึง สามสิบ กรกฎาคม ตามรูปภาพรูปนี้ที่เจมได้ทำการประกาศนั่นเองนะฮะจริงหน้ารวมกิจกรรมมีเยอะแยะมากมายเข้ามาโผล่แล้วเนี่ยจะเจอกิจกรรมที่ชื่อว่ารวมกิจกรรม rov Day สามสิบ กรกฎาคมล็อกอินรับซูก้าให้เราคลิกเลย หลังจากที่เราคลิกเนี่ยมันจะมาโผล่หน้านี้ ย้ำนะว่าไม่ใช่ว่าไปล็อกอิน สามสิบ แล้วได้ทันที เราจะต้องลงทะเบียนก่อนกดตรงนี้นะฮะทุกคนย้ำว่าต้องลงทะเบียนฮะซึ่งการลงทะเบียนเนี่ยเกมเขาก็จะประกาศแล้วนะฮะว่าเออภารกิจหลักภารกิจรองเวลาไหนวันไหน ซึ่งเราต้องอ่านให้ดีๆนะฮะอย่างแรกเลย สามสิบ กรกฎาคมเนี่ยล็อกอินรับซูก้าทั้งเซิร์ฟสองนะฮะปลดล็อกสกินฟรีเนี่ยในวันที่ สิบเก้า จนถึงวันที่ สิบสาม เดือนหน้านะย้ำว่า สิบเก้า เดือนนี้จนถึง สิบสาม เดือนหน้านี่คือปลดล็อกสกินฟรี สามนะซื้อเยอะลดยับ rov Day ไอ้นี่ทุกคนน่าจะเข้าใจกันแล้วว่ากิจกรรมที่เราเนี่ยซื้อเยอะๆใช้คูปองเยอะๆแล้วก็จะลดแบบเยอะๆเหมือนกันราคาคูปอง ซึ่งจะเริ่มสิ้นเดือนนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า จนถึงวันที่ เจ็ด เดือน แปด และที่สำคัญนะฮะเด้งยับรับเอฟเฟกต์ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยมาแล้วแหละทุกคนสามารถรับกันได้ได้ง่ายๆนะฮะกดกันไปเลยนะฮะสุดท้ายเนี่ยคือล็อกอินรับสกินคีร่านั่นเองนะครับซึ่งคีร่าเนี่ยจริงๆกิจกรรมนี้เนี่ยก็กดเปิดแจ้งแจ้งเตือนนะก็แค่กดอนุมัติแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเยอะหลังจากที่เรากดอนุมัติเรียบร้อยแล้วเราจะได้ของขวัญตอบแทนก็คือพูดง่ายๆว่าดอกกุหลาบแห่งมิตรภาพและที่สำคัญมันคือการล็อกอินเพื่อลงทะเบียนในการรอรับสกินฟรีณวันที่ สามสิบ หลังจากที่เราเนี่ยลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหน้าต่างหน้านี้เนี่ยคำว่าลงทะเบียนเราจะไม่สามารถกดได้แล้วนึกออกไหมแต่ไอตัวหัวข้ออื่นเนี่ยมันสามารถดูได้อย่างเช่นเหลืออีก สี่ วันกี่วันเนี่ยสามารถดูได้นะฮะเด้งยับรับเอฟเฟกต์ฟรีนั่นเองนะครับสามารถกดเข้ามาได้ซึ่งเอฟเฟกต์เนี่ยก็ตามด้านล่างซ้ายเลยก็คือหนึ่งเนี่ยรูปโปรไฟล์ Your Boy ตัว Panda Suka นั่นเองนะฮะสองเนี่ยกรอบโปรไฟล์ อาร์ วี ดี สามเนี่ยที่ง่ายที่สุดคือรูปโปรไฟล์ครบรอบเหมียวเหมียวสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือตราอัญเชิญเอฟเฟกต์นั่นเองนะฮะซึ่งตราอัญเชิญนี้เนี่ยจะเป็นเอฟเฟกต์ถาวรด้วยนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเราสามารถกดรับแบตเตอรี่ได้นะจากหน้าต่างตรงนี้หลังจากที่รับแบตเตอรี่เสียงเพลงเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เอามาปลดล็อกแค่นั้นเองเออซึ่งการปลดล็อกเนี่ยมันจะตั้งแต่ระดับง่ายปานกลางยากก็หลังจากปลดล็อกอย่าลืมเข้าร่วมด้วยนะฮะซึ่งมันจะมีตามฮีโร่เลยนี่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 มันมีบทเพลงทั้งหมดเนี่ยกี่บทวะแปด เก้าสิบโอ้โหทุกคนดูดิมันหลายบทมากอ่ะอืมมีทั้งหมดสิบสองบทอ่ะกันเล่นไปเหอะยาวๆไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะอีกหนึ่งกิจกรรมคือล็อกอินนั่นเองรับสกินคีร่านั่นเองนะฮะซึ่งพี่ปักเนี่ยไม่ค่อยได้เข้าเกมอย่างที่บอกนะโดยฉะนั้นสกินคีร่าน่าจะไม่ได้หรอกการล็อกอินนี้เนี่ยอย่าลืมนะวันที่ยี่สิบแปดสิ้นสุดก็คือล็อกอินให้ได้หูฟังตัวเนี้ยที่พี่ปักชี้เนี่ยและไปหาหูฟังอีกหนึ่งอันเพื่อที่จะลุ้นรับสกินฟรีคีร่าสกินใหม่ตัวนี้นะฮะถาวรซึ่งที่จริงมันควรจะยกเซิร์ฟเลยทุกคนแต่ว่าแล้วแต่คนเล่นกิจกรรมทันไม่ทันนะฮะ ถัดไปเนี่ยจะเป็นปลดล็อกสกินฟรีนั่นเอง ให้การปลดล็อกสกินฟรีเนี่ยก็ที่พี่ปักอธิบายไปก่อนหน้านี้นะฮะอย่าลืมเข้ามาอ่านกิจกรรมกันด้วยนะฮะว่าปลดล็อกยังไงเก็บคะแนนยังไงและที่สำคัญมีการปล่อยโค้ดของเราให้เพื่อนช่วยด้วยนะฮะนี่นะฮะกิจกรรมง่ายๆเล่นได้ทุกคนก็คือเราสามารถ refresh ได้หนึ่งครั้งนั่นเองครับถ้าเราไม่พอใจ skin นะเหมือนพี่ปักไม่พอใจ refresh ไปอ่ะแต่ถ้าเจอหน้านี้อีกไม่พอใจอีกสามารถ refresh ได้นะฮะนี่แต่มันได้แค่ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนั่นเองแล้วเราต้องเลือกแล้วนะเลือก skin ที่เราคิดว่ามันแพงที่สุดเราพอใจที่สุดแล้วก็มันน่าจะโอเคที่สุดสำหรับเรานะตอนนี้สำหรับฟลอเรนติโน่เนี่ยพี่ปักรู้สึกว่าพี่ปักเล่นไม่เป็นนะไม่รู้จะเลือกไปทำไมที่จริงพี่ปักไม่ควรจะ refresh เยอะเพราะว่ากลายเป็นของกลัวลุยหน้าต่างเหล่านี้แต่ว่าน่าจะเลือกตัวคาเฟนี่นั่นเองนะฮะเพราะว่า skin น่าจะแพงที่สุดแล้วในหน้าต่างหน้านี้นะสำหรับพี่มาปักนะคนอื่นชอบอะไรกันแล้วแต่ก็กดยืนยันไปหน้าต่างหน้านี้เนี่ยพูดง่ายๆว่าเราควรจะต้องแลกโค้ดแลกโค้ดยังไงขอให้เพื่อนช่วยตรงนี้นะฮะนี่คือโค้ดของพี่มาปักฝากกันด้วยนะฮะทุกคนย้ำว่าฝากโค้ดกันด้วยการขอเพื่อนช่วยเนี่ยอย่าลืมนะฮะว่าต้องเป็นเพื่อนเท่านั้นจึงจะช่วยชาร์จพลังงานได้ย้ำอีกหนึ่งรอบนะต้องเป็นเพื่อนในเกม RoV เท่านั้นนะถึงจะช่วยชาร์จพลังงานได้นี่คือรายชื่อเพื่อนของเรานั่นเองก็อย่าลืมนะส่งให้เพื่อนเท่านั้นนะครับแล้วก็เราสามารถช่วยเพื่อนเราเองได้ด้วยนะฮะนี่อย่าลืมนะฮะการช่วยเพื่อนเนี่ยจะมีการล็อกอินเข้าไปแล้วนะฮะเพื่อรับชาร์จพลังงานให้เพื่อน สองนะฮะเล่น ห้า หรือว่าจัดอันดับนะเพื่อได้รับชาร์จพลังงานให้เพื่อนอีกหนึ่งครั้งการกรอกโค้ดเนี่ยอยู่ด้านล่างซ้ายตรงนี้อืมเอาโค้ดเพื่อนมากรอกแค่นั้นย้ำอีกรอบนะทุกคนถามกันเยอะแยะมากเอาโค้ดมาวางแล้วถามว่าทำไมช่วยกันไม่ได้คลิปนี้พี่ปักอนุญาตให้วางโค้ดแต่อย่าลืมนะสร้างคอมเมนต์อย่างเช่นมา add เพื่อนกันเถอะแล้ววางโค้ดและ add เพื่อนกันสร้างกลุ่มกันสร้าง communication กันจะทำให้ทุกคนเนี่ยมี connect มากยิ่งขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันจะทำให้กิจกรรมเนี่ยรับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแต่พี่ปักเนี่ยไม่ค่อยชอบนะกิจกรรมประเภทนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้าแล้วเพื่อนกูเต็มเพื่อนกูนู่นเพื่อนกูนี่แล้วแบบมันวุ่นวายถ้าอยากแจกแจกไปเลยเหมือนในอดีตที่เราแค่เอาโค้ดไปแชร์เพื่อนโดยที่คนนั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นเพื่อนเราแต่ตอนนี้เหมือนว่า RoV เนี่ยคิดวิธีการง่ายๆคืออยากได้คนเนี่ยเข้ามาเล่นในเกมเพิ่มขึ้นนะฮะด้วยวิธีนี้เนี่ยเขาเลยจำเป็นที่ต้องหาคนเนี่ยที่ไม่เคยเล่นหรือว่าหาคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกัน add เพิ่มขึ้นแล้วหรือว่าชวนเพื่อนมาเล่นอีกหนึ่งอันที่ทุกคนน่าจะยังไม่รู้คือกดแชร์ตรงนี้ หลังจากกดแชร์เนี่ยมันจะอัปเดตรูปขึ้นมากลางจอนะฮะแต่สิ่งที่จะได้ก็คือตัวหีบชิ้นส่วนฮีโร่นั่นเองนะ <laughs> มันคือของเกลือแต่ว่าถ้าใครอยากได้ก็ไปกดแชร์ได้นั่นเองนะครับกิจกรรมไม่หมดเพียงแค่นี้นะฮะมีปลดล็อกสกินฟรีด้วยไอ้เนี่ยพี่ปักก็บอกไปเรียบร้อยแล้วว่าต้องแชร์โค้ดต่อไปเนี่ยก็คือ login สิบวันไอ้นี่ก็บอกเรียบร้อยแล้วและสุดท้ายก็คือเด้งรับยับเออไม่ใช่เด้งยับรับเอฟเฟกต์ฟรีนั่นเองนะฮะอันนี้ก็บอกไปเรียบร้อยแล้วคือที่จริงอ่ะส่วนใหญ่ก็ บอกไปหมดแล้วไม่มีอะไรที่จะพูดต่อสำหรับกิจกรรมพวกนี้นะทุกคน ย้ำอีกหนึ่งรอบคีร่าตัวนี้เนี่ยจะต้องมีหูฟังเนี่ยสองอันนะฮะ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยมันจะอยู่หลังอัปเดตวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ซึ่งมันผ่านมานานแล้วและที่สำคัญใครที่มีหูฟังอีกหนึ่งอันมาแลกคีร่า skin นี้นั่นเองนะครับ ก็โคตรเท่อยู่เหมือนกัน แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยเหมือนพี่ปักเนี่ยหาไม่ได้สักอันเนี่ยก็ปล่อยไปก็ได้เออถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราพลาดพลาดเป็นครูชนะเป็นมารใช่หรือเปล่าไม่น่าใช่นะฮะ <laughs> กิจกรรมวันนี้เนี่ยก็อธิบายน่าจะเยอะประมาณนี้แหละก็ที่จากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับรักทุกคนนะฮะจุ๊บจุ๊บหมวบจ้า bye bye ครับ